เดี๋ยวนี้เราเกิดสงครามราคาขึ้นค่อนข้างเยอะ แข่งกันบนโปรโมชั่น Double Digit Day เราสามารถทำแบบนั้นได้แต่มันก็ต้องควบคู่ไปกับการสร้างแบรนด์คำถามที่สำคัญก็คือว่าคุณชัดแล้วหรือยังในมุมของ Marketing in term of overall big picture ด้วยว่าเป้าหมายระยะสั้นกลางยาวคืออะไร มันก็ต้องเริ่มจาก strategy นี่แหละครับ เข้าใจลูกค้าเข้าใจว่า overall ของลูกค้าเนี่ย holistically เนี่ยมันจะเป็นแบบไหน ทีเนี้ยเราก็มาเชื่อมต่อกับ strategic storytelling มันคือการเอา creative เข้ามาผสาน แล้วสุดท้ายตบด้วย performance เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น full funnel ที่เราอยากจะสร้าง branding พร้อมกับการทำให้ performance ในมุมของ media หรือว่า performance ในมุมของ revenue มันเติบโตมากยิ่งขึ้น Full funnel มันคือ brand experience บวกกับ customer experience เราจะอยู่ตั้งแต่เขาตื่นนอนจนเข้านอนนะครับเราคงไม่ได้คุยกับเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าเราจะ tap in ในจังหวะที่เขาอยากจะเปลี่ยนเครื่องสำอาง consider จะซื้อรถใหม่ มองหาคอนโดใหม่ๆ ช่วงจังหวะเล็กๆ เหล่านี้มันคือ turning point ที่เราจะเข้าไป tap in คือ full funnel มันไม่ใช่แค่การที่จะแบบว่าคุณจะขายยังไง แต่คุณจะคุยกับเขายังไง คุณจะ convince เขายังไง หลังจากที่เขาซื้อเป็นลูกค้าเราแล้วครับ เราจะทำให้เขา loyal กับเรายังไงแล้ว amplify หรือว่าเป็นกระบอกเสียงบอกว่า เฮ้ย สินค้าของคุณดีนะ full funnel มันจะเกิดหมดเลยตั้งแต่ awareness consideration หรือว่า conversion หรือว่า advocacy อะไรอย่างเงี้ยครับ